ขอโทษพี่น้องนะครับผมที่กิน ไอ้แก้วมังกรทั้งเม็ดนะครับเนาะบ่ได้เอาเม็ดออก สวัสดีครับผม พ้อครับกินกับฟาง channel ครับผม มื้อนี้ได้ เมนู ตำส้มบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นแล้วก็มีหมูกรอบนะครับผม หน่อไม้ แล้วก็ผักกาดบวงนะครับผม ตามด้วยผลไม้แก้วมังกรนะครับ ดักแด้ โอเคครับ ก็ บ่มีหยังหลายมีแค่นี้นะครับผม แซ่บคือเก่าน้อยๆแต่แซ่บครับผม ไปครับลุยกันเลยครับ สดเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เปิดเปิดต้มก่อน อ่า บาดคอบาดคอ กินกับมือคือเก่าพี่น้อง ข้าวปุ้น พันเลยแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย ยำดึกอีกแล้วคือเก่า รสชาติ เยี่ยมคือเก่าพี่น้อง รักแด้ทอด เสื่องไว้ทางหลัง มีเงินซื้อของมาเฮ็ดคลิป แพงโพดแพงโพพี่น้องพะนะ เพิ่นว่า เมียย่านบ่อิ่ม แถมอีกพูนหนึ่ง ข้าวปุ้น ม่วนอย่างเดียวผักพี่น้องเอ้ย ม่วนยัดม่วนยัดโลด อืม ขึ้นข้าวปุ้นแทนข้าว แค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องอิหยังมากมาย ลองเบิ่ง <coughs> ผลไม้ในจังหน่อย น้องเอ้ย ก่อนอื่นขอโทษขออภัยนะครับผมพี่น้องสำหรับการกินที่บ่สุภาพนะครับ อาจจะเฮ็ด บ่งามบ่คือจังไดก็ต้องขอขอโทษขออภัยนำเด้อครับ อืม หวานแฮงพี่น้องเอ้ย ขอโทษพี่น้องนะครับผมที่กิน ไอ้แก้วมังกรทั้งเม็ดนะครับเนาะบ่ได้เอาเม็ดออก บ่ไหว กินแล้ว หวาน แซ่บโอเคครับ คลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะผม ขอบคุณ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอยู่ในไทยหรืออยู่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ก็ กินกับฟางก็ต้อง ขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะผมถ้าบ่มีพี่น้อง มารับชมก็คงบ่มีช่องกินกับฟาง channel นะครับผม สุดท้ายเนี่ยขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบายครับ